ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับของตัวกล้อง ตัวลำโพงนะครับ เปิดปิดเสียงในการรับนะครับ HD นะครับ ปรับภาพได้นะฮะ ทางขวามือขยายจอนะครับ ให้เป็นเต็มจอนะครับ ถ่ายรูปเพื่อ capture ภาพหน้าจอนะครับ การสนทนา ถ้าเรากดเราจะสามารถคุยโต้ตอบกับหน้ากล้องได้นะครับ บันทึกก็คือบันทึกภาพสั้นๆนะครับ กรณีมีเหตุการณ์อะไรพวกนี้นะฮะ เล่นย้อนหลังการ์ดก็คือดูภาพย้อนหลังนะครับจาก Memory Card การแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถตั้ง motion ได้นะครับ ก็คือถ้ามีการขยับอะไรพวกนี้ครับ มันจะส่งข้อความขึ้นมาในแอปพลิเคชันในมือถือเรานะครับ โคมไฟนะครับ เปิดปิดสปอตไลท์นะครับ และสามารถตั้งค่า timing หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ สมมติว่าเปิดนะครับ ไฟจะสว่างจ้ามากนะฮะที่เหลือก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ ชื่ออุปกรณ์ การปิด PIR Echo การจับการเคลื่อนไหวนะครับ พวก option ต่างๆจะอยู่ตรงหัวข้อตรงส่วนนี้หมดเลยนะครับนำอุปกรณ์ออก ต่อไปก็จบขั้นตอนการใช้งานโดยพื้นฐานนะครับ ของตัวกล้องวงจรปิดมีสปอตไลท์ยี่ห้อ Flight 1S นะครับ ขอบคุณครับ